ลำนู้นจมแล้วนะคะ ตอนนี้ อุ้ยตอนนี้ลำนู้นจมแล้วนะคะ จมแล้วอ่ะมีคนอยู่ไหมอ่ะมีคนไหมอ่ะอุ้ยตายแล้ว อุ้ยลำนู้นจมไปแล้วนะคะ ตอนนี้ ลำนู้นจมแล้วค่ะ ลำนู้นจมไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ที่หน้าร้านอาหารแอบแซบอยุธยานะคะ เฮ้ยแล้วมันจะดึงลำนี้ลงไหมอ่ะ
ชาวบ้านต้องตกตะลึงหลังเรือสินค้าล่มบริเวณแม่น้ำเจ้าพระยาหน้าวัดพระงามอำเภอพระนครศรีอยุธยาจึงประสานเจ้าหน้าที่กรมเจ้าท่าเข้าตรวจสอบเกรงว่าจะมีผู้ติดอยู่ภายในเรือคนคุมเรือลำดังกล่าวบอกว่าเดินทางจากจังหวัดอ่างทองเพื่อนำสินค้าไปส่งที่จังหวัดสมุทรสาครโดยขบวนเรือมีเรือลำเลียงจำนวนทั้งหมด4ลำและเรือลากจูงอีก1ลำขณะผ่านหน้าวัดโพเผือกก่อนเกิดเหตุประมาณ500เมตรเรือตกท้ายเกิดเครื่องขัดข้องทำให้เครื่องยนต์ไม่สามารถใช้การได้จึงแจ้งมายังเรือลากจูงเพื่อควบคุมสถานการณ์ขณะเรือแล่นผ่านแม่น้ำเจ้าพระยาใกล้สะพานสวนนกเรือลำเลียงลำแรกเรือซีพอร์ต11ได้กระแทกเข้ากับตอม่อของสะพานก่อนที่เรือถัดไปจะกระแทกเข้ากับเรือลำหน้าส่งผลให้เรือซีพอร์ต11มีรอยฉีกขาดก่อนจมลง นายพีรพรนาคสุขผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาอยุธยาได้ดำเนินการติดทุ่นป้องกันอุบัติเหตุซ้ำซ้อนพร้อมประกาศงดเดินเรือชั่วคราวจากการตรวจสอบไม่พบผู้ได้รับบาดเจ็บหลังจากนั้นได้ให้เจ้าหน้าที่เร่งกู้เรือและเปิดเส้นทางการเดินเรือบริเวณจุดเกิดเหตุ